เฮ้ย คราบน้ำคราบมลภาวะ ความหมองคล้ำอ่ะเฮ้ยมึงเจ๋งไม่ใช่เหรอไหนไหนขอเจอหน่อยสิ ตั้งแต่รับรถเลยครับดูสภาพครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ โอ้คราบน้ำมลภาวะหมองคล้ำเห็นไหมครับ ภาพสะท้อนจากหลอดไฟไม่คมชัดเอาเลย นี่แหละครับรถใหม่ป้ายแดงเทคโนโลยีที่ล้ำๆแต่สีรถไม่ได้ล้ำด้วยนะครับต้องได้รับการปกป้องและแก้ไขเราทำกันอย่างไรไปชมกันครับ อุ้ยเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะหลังจากที่ขัดปรับสภาพผิวเต็มระบบขัดปรับผิวส้มให้เงาใสเป็นกระจก Tesla 3 Project Highland ล้ำด้วยนวัตกรรมในการขับขี่แต่สีรถไม่ได้ล้ำด้วยนะครับฉะนั้นเราจึงต้องเพิ่มประสิทธิภาพในการปกป้องสีรถด้วยการเคลือบเซรามิก Graphene High Gloss ด้วยนวัตกรรมดูแลสีรถ Oleophobic Effect ต่อต้านมลภาวะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆนึกถึงตัวสมาร์ทโฟนเพื่อนๆครับเห็นไหมครับเวลาเราแตะไปอย่างเงี้ยมันจะมีคราบลายนิ้วมือเรา เราแค่เพียงเอาผ้าเช็ด มันก็จะหายเช่นเดียวครับกับสีรถของเพื่อนๆถ้าเกิดมีคราบเป็นมลภาวะและเราสามารถเอาผ้าเช็ดแล้วออกได้รอยก็ไม่เกิดคราบก็ไม่มีนวัตกรรมล้ำๆสุดๆแบบนี้สวยสะกดทุกสายตา Albatrosทั้ง 3 สาขาพร้อมให้บริการครับกรุงเทพลาดพร้าว 80 แยก 22 นนทบุรีซอยวัดลาดประดุกโคราชสุราษฎร์ 2แล้วพบกันครับ